ไปได้แจ่วมา
ได้แจ่วมาจากไส
ได้แจ่วบองของพี่เมลี่
แซ่บบ่
โอ้ยต้องซิมเบิ่งกรอบดีนะของม่วง
ปื๊ด มันกินไม่กรอบเหรอจ๊ะ
กรอบแห้ง
อันนี้กรอบอีดีเด้
กินกับแจ่วบอง
ปื๊ดเบิ่งจ้ะ
อื้อ
อืม
เนาะ เข้ากันเนาะ
อืม
บักม่วง สมดีเนาะ แจ่วบองแจ่วบอง แจ่วบอง พี่เมลี่ เข้ากันมาครับกินกับบักม่วงสม เสียงกลมหอม ฝนจะจงบ่มแรง โอ้สุดยอดเลยแจ่วบองเพิ่นเนี่ย
มากินหยังอยู่ออดดี้เป็นตาแซ่บแท้
ไปได้แจ่วมา
ได้แจ่วมาจากไส
ได้แจ่วบองของพี่เมลี่
แม่นว่ะ
กรอบดีนะของม่วง
ปื๊ด มันกินไม่กรอบเหรอจ๊ะ
กรอบแห้ง
อันนี้กรอบอีดีเด้
กินกับแจ่วบอง
ปื๊ดเบิ่งจ้ะ
อื้อ
อืม
เนาะ เข้ากันเนาะ
อืม อืม
น้ำลายแตกเลยพี่น้อง
อือหือ
จะแซ่บอีแหละ
หมกม่วงแซ่บแห้ง จิ้มกับน้ำพริกปลาร้าเข้ากันแห้งบ่เคยกินเด้อจ้ะ บ่เคยกินกับบักม่วงเด้อ
แม่นเนาะ
แม่น แต่มันก็แซ่บเด้อล่ะ
แซ่บแล้ว
อืม
กินกันยังก็แซ่บยังวะ แจ่วบองนี่
อืม
บักสัง
บ่อยากบ่
มันกินยากนะ
มันกินยากเด้อ
หน่วยมันแข็งคือหยังนี่
บ่เคยกินดอกเอ้ยแซ่บได้ล่ะออดดี
แซ่บว่ะ
นี่บ่จำเป็นต้องกินกับอันน้ำปลาหวานหรือว่าพริกเกลือเนาะ
แม่นบ่จำเป็น
เนาะ
ให้แต่มีแจ่วนี่
อืม เข้ากัน
เข้ากันปานป่นกับผัก
บักม่วงอะกรอบแห้ง
แจ่วก็แบบ แซ่บหอมไหมแจ่ว
หอมแมงดาเนาะ เจ๊เคยกินแต่ปลาร้าสับธรรมดาเด้อ
โอ้เจอเนี่ย
อืม
เฮ้ย สุดตอนนั้น
อืมสมแห้งแซ่บแห้ง นัวกรุบเลย
กินหยังสองคนนี่
อุ้ย
แก้วที่นะ
โอ้ สมแควสมแคว
เขามาเลย
ทนไม่ไหวจริงเนาะ
แหมเขากันอยู่
บ่เคยบ่
อืมเขากันอยู่
แซ่บบ่
แซ่บ
อืม
อีกอย่างหนึ่ง
อหย่าง
แจ่วอะแจ่วบอง
อืม เขากันอยู่ได้ล่ะ
แจ่วบองของพี่เมลี่
อืม
วัวกินกันยังแซ่บ
อืม
แซ่บอีเด็ด
เออกินกับมะม่วงเขากันใช่ป่ะ
อืม
ต้องพาเคิง
บักสังก็เอิ้นว่าบักสังว่าซั่น
แต่นี่มันยังบ่แก่บักสังอ่อน
เอาผักสังมันบ่แก่
อืมอ่อนบ่ต้องลองดอกจ้ะ
เขาทานนะ
เห็นบ่
ของสม
ของสุ่ม เออคิดได้จั่งใดออดดี
ว่า แนวแซ่บ
น่าแซ่บแม่นบ่
อืม
ย่างไปย่างมาย่างไปเห็น ที่แรกว่าเทียดแจ่ว เมียม่วง
อืม
โอ้ว่ะ จัดตัวนี้ซะบ่ เข้ากันอีหลี
พกติดตัวไว้ไม่ผิดหวัง
แม่น เรื่องไปพกใส่ถุงยามไว้อยู่
นะ อืม หิวข้าวอะจ้ำข้าวแล้วเด้อเนี่ย
ว่าย ข้าวเหนียวปั่นนึงก็ใส่โลดแล้ว
อืม โอ้ยบักม่วงแฮ่งกินแฮ่งส้ม
อืม
ดีเด้อมีแจ่ว
เดี๋ยว
แต่ว่า
เดี๋ยวไว้เนาะ
อืม
แบบ
โอ้ลมอยู่น่ะ
บ่ ลมแรง
ลมแห้งครับ
มือลมแห้งกับแห้งแห้ง
เออ
ลมแรง
เย็นดีครับมื้อนี้ไคแหน่อยู่
อืม ไปคนละอันว่าแหมเอ้า
อืม
เด้อ อือ พอดีแหมพากินแซ่บเลยบัดทีนี้จ้ะทุกคนจ้ะโอ้
อืม แซ่บแล้วกินส้มแล้วบ่อยากเซาเดะ
อืม
อืม
อืม อันสุดท้ายส้มแห้ง อืมหอม
ได้กินแมงดาแล้ว
เนาะ ถึงเครื่องแห้งไหม
อืม
อืม
เข้ากันดิ
อืม
แต่แรกว่าแต่สิบ่เข้ากัน
หาซื้ออยู่ไสนี่
สั่งอยู่เพจพี่เหมยลี่ได้เลยนี่
บ่
แม่น
โอ้ย
เพื่ออยากสั่งกะนี่เหมยลี่พาแซ่บเด้อจ้ะ สั่งมาลองเบิ่งได้สิบปากว่าไม่เท่าปากกินนะคะหือแม่นบ่
แม่น แม่น
สิบตาว่า
ว่า
หืม
ไม่เท่าปากเห็น
หืม
อืม
ของเขาถูกแล้ว
อืม
อยากเรียนน้ำซื่อๆ
ลองเบิ่งเด้อจ้ะ
ต้องไปตำต้องไปตำ
แม่นมีติดบ้านไว้
อืม
ครับ
ติดไว้แล้วก็กินนำเด้อจ้ะบ่แม่นติดไว้ซื่อๆเด้อ
ต้องซื้อก้าวมาบ่มีติด
นี่
กินก็ยัง
บ้านไป
กินก็ยังแซ่บโอ้
กินก็ยังก็แซ่บอีหลีเด้อจ้ะ
ผู้เฒ่ากินดีเดะ
แม่นเอา
แม่งหลายอืม
ติดไว้ ไปทงไปหน้าเด้อจ้ะ ไข่ต้มอิหยังก็กินได้เนาะ
แม่นไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังนี่เอาไปโลด
เบิ่ง
ปุกเดียว อยู่ได้เบิดมื้อ
ถูกเดียว
แล้วก็ไปหาหลักบะม่วงเขา
อยู่ได้
แม่น
มากิน แซ่บ
คือจั่งซี้
เอา สาระเนาะจ้ะผู้ใดอยากกินอยากชิมก็ลองทักไปเบิงเพจเหมยลี่พาแซบเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สมแขวแห้ง
สมแขว
พวกเฮาทีมงาน สวัสดีจ้า
ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ